สอง หนึ่ง ไป
แอ๊ดเทวดาครับ ไปเลยครับ แอ๊ดเทวดา สุดยอดของการเดินทางนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ ราคา 47 48 58 ลุ้นกันไปนะครับ ลุ้นกันไปนะครับ
คุณพี่โต ตัวแรกดีนะท่านเด้อ เบิ่งก่อน
ลุ้นกันไปนะครับ ทีมงานแอ๊ดเทวดา ลุ้นกันไปนะครับ ไม่เห็นหัวเห็นคอนะครับ วางหางติดเรียบร้อยครับ ลุ้นกันไปนะครับ ต้องเอาเบามาสู้สถานเดียวครับ ทีมงานแอ๊ดเทวดา ลุ้นกันไปนะครับ องศาพอได้ลุ้นนะครับ